นะครับแต่นี่ขายได้แค่ผ้าเฉยๆก็พยายามอยู่นะครับเป็นความพยายามอยู่แต่ผมก็เชื่อ
สวยค่ะสวย เห็นด้วยเลยนะเนี่ย
ว่าเรื่องพวกนี้เราเร่งไม่ได้
ไอเดียนี้
อยู่ดีของไม่เคยถูกนำมาฉายในเวทีโลกเลย และเพิ่งมาถูกฉายใน เมื่อเดือน มีนาที่ผ่านมาอยู่จะมีความคาดหวังให้หมดความรวดเร็วไม่ได้นะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แล้วแต่นะแต่ละตัวประจุบชอบค่ะทุกคน
นะครับแล้วมันจะยั่งยืนกว่าผมว่านะครับเราพัฒนาเรื่องคุณภาพถ้าเกิดทำให้เร็วเกินไปเดี๋ยวมีความต้องการสั่งซื้อเข้ามาเยอะสั่งเข้ามาเยอะไม่มีของ
สวยค่ะสวย สนับสนุนฝีมือคนไทย
เขาก็เลิกคิดไปอีกมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมมันยั่งยืนกว่า นะครับ
นี่ท่านผู้ชม คือวาระอิตาลีเนี่ยแฟชั่นเป็นหลักเลย
ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงไปเดินใส่เสื้อผ้าขาวม้านะหมายถึงภารกิจซึ่งได้แจ้งไปก่อนหน้าเนี่ยตั้งแต่การไปเยี่ยมชมโรงผลิตเสื้อของห้องเสื้อเซนนา
สวยนะ
ซึ่งพบหารือกับกุยโดเซนนาผู้บริหารห้องเสื้อเซนนา ซึ่งเขาเป็นบริษัทชั้นนำด้านแฟชั่นที่ใหญ่ที่สุดบริษัทหนึ่ง
ไม่รู้ใครคิดยังไงแต่ละว่าสวยอ่ะ
มีชื่อเสียงด้านการทำผ้าเป็นที่นิยมทั้งผ้าขนสัตว์แคชเมียร์และผ้าฝ้าย และไม่ได้ทำเฉพาะแบรนด์ตัวเอง เซนนาเนี่ยยังส่งไปให้คริสเตียนดิออร์แอร์เมสหลุยส์วิตตอง มีร้านในไทยที่พารากอนด้วยจะมาเปิดสาขาใหญ่ ก็เลยได้คุยกัน
ยกนิ้วให้
เพราะเขามีความเข้าใจตลาดไทยมีความผูกพันกับประเทศไทย ก็ได้นำเสนอผ้าย้อมครามจากสกลนครให้บริษัทเขาส่งผู้เชี่ยวชาญไปสำรวจเป็นไปได้ไหม เอาผ้าย้อมคราม เอาไปผลิตภายใต้แบรนด์ของ